ภูมิปัญญา TokSen ไทย คลายกล้ามเนื้อบรรเทาปวด โดยวิธีธรรมชาติไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องผ่าตัด TokSen คืออะไร TokSen เป็นหนึ่งในการดูแลสุขภาพแบบภูมิปัญญาไทย โดยใช้ค้อนที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะ คู่กับอุปกรณ์ที่ทำด้วยไม้ เคาะไปตามกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดคลื่นแรงสั่นสะเทือน แทรกไปตามเส้นใยของเส้นกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นข้อต่อ เส้นเอ็นเชื่อมติดปลายกล้ามเนื้อกับกระดูก เส้นประสาท เส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ เส้นในระบบต่อมน้ำเหลือง และเส้นร่างแห เพื่อคลายกล้ามเนื้อ เพื่อบรรเทาอาการปวด เพื่อสลายปมพังผืดที่เกิดจากการได้รับบาดเจ็บซึ่งอุดกั้นเส้นทางการไหลเวียน เพื่อปล่อยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น เพื่อขับของเสียที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย เพื่อช่วยให้การเคลื่อนไหวร่างกายดีขึ้น และเพื่อปรับสมดุลร่างกาย TokSen เป็นวิธีการที่ปลอดภัย เนื่องจากอุปกรณ์ TokSen ไม่ได้แทรกแซงเข้าไปภายในร่างกาย ส่งเพียงแค่คลื่นแรงสั่นสะเทือนแทรกไปตามเส้นใยต่างๆ ดังกล่าว ทำให้ออกซิเจนไหลเวียนเข้าไปเผาผลาญอาหาร เกิดเป็นพลังงานให้แก่ร่างกาย Thai TokSen Wisdom. Relax muscles, relieve pains by natural method without medication or surgery. What is TokSen? TokSen is one of Thai wisdom health care. We use the specific hammer together with the tools made by wooden to tap along on the muscles, causing vibration force waves to insert into the fibers of the muscles, ligaments, tendons, nerves, artery vessels, vein vessels, lymphatic vessels, and reticular. To relax the muscles, to relieve pains, to break up the barrier that block circulatory flowing tracks, to release blood get flowing, to remove scattered pieces of the waste or remains, to get better movement, and to maintain homeostasis. The TokSen method is safe because the invention tools do not interfere with the insides of the body. There are only vibration force waves to relax the fibers, causing oxygen calculate to metabolize food into energy for the body.